สวัสดีทักทายจากเกาหลีใต้จ้านี่สิพาพี่พาน้องไปเบิ่งบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาอยู่เกาหลีใต้ค่ะบรรยากาศแบบนี้แล้วเฮ็ดให้คิดฮอดบ้านแฮงๆค่ะทุกคนค่ะหม่องที่แหม่มอยู่บ่ได้อยู่ในเมืองเลยเด้อค่ะ
คลิป เห็น
อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาบ้านนอกบ้านนอกแบบนี้ล่ะค่ะ มองไปทางใดก็เห็นแต่ทุ่งไร่ทุ่งนาเห็นแต่ภูเขาจ้า บรรยากาศก็ดีเงียบสงบคักค่ะทุกคน คลิปนี้ก็เป็นคลิปเก่าเนาะค่ะแหม่มเพิ่งเอามาพากย์เสียงลงให้ทุกคนได้เห็นจ้า ตอนนี้ก็หมดฤดูเฮ็ดนาแล้วล่ะค่ะ เก็บเกี่ยวหมดแล้วจ้า ตอนนี้เข้าฤดูหนาวหิมะหลายค่ะช่วงนี้ พอดีไปเห็นคลิปนี้ก็เลยเอาบรรยากาศสวยๆมาฝากพี่ฝากน้องค่ะ ข้าวบ้านเขาก็งามงามเด้อค่ะทุกคน ตอนที่เขาดำนาต้นน้อยๆแต่พอมันได้แตกกอนะพี่น้องกอใหญ่ๆในทุ่งนานี่แทบสิบ่มีหญ้าแม้แต่ต้นเดียวเลยค่ะ เทคโนโลยีบ้านเขานี่ทันสมัยทุกอย่างเลยค่ะทุกคนบ่ว่าสิเป็นตอนดำนาเกี่ยวข้าวหรือว่าตอนพ่นยาเขาก็ใช้โดรนพ่นเอาเด้อค่ะ ผู้ใดที่มีที่ดินอยู่เกาหลีมีทุ่งไร่ทุ่งนานี่ถือว่าเป็นคนรวยเลยเด้อค่ะ เพราะว่าที่ดินอยู่เกาหลีราคาแพงมากค่ะทุกคน เบิ่งดูค่ะบรรยากาศดีดีมาอยู่แบบนี้ก็บ่วุ่นวายดีเด้อค่ะบ่ได้อยู่ในเมืองอยู่บ้านนอกบ้านนอกคือบ้านเฮาล่ะค่ะ แต่ก็สิมีเหงาแหน่นิดหน่อยค่ะ ทุกคนคิดไปคิดมาก็ไวๆเนาะค่ะแม่นอยู่เกาหลีตั้ง7 ปีแล้วบ่น่าเชื่อว่าเจ้าของสิได้มาอยู่ต่างประเทศนานขนาดนี้ค่ะ ตอนแรกที่คิดไว้ก็ว่าสิมาอยู่จักปี2 ปีหรือ3 ปีก็กลับ แต่อยู่ไปอยู่มาปาเข้าไป7 ปีแล้วค่ะทุกคนก็ทึ่งในความอดทนของเจ้าของคือกันล่ะค่ะ ถามว่าตอนนี้อยากกลับยังก็อยากกลับเด้อค่ะ แต่ใจหนึ่งก็บ่อยากกลับจ้าก็ย้อนว่าชีวิตมีภาระที่ต้องดูแลค่ะทุกคน ดิ้นรนต่อสู้กันต่อไปเนาะค่ะเนาะรอบๆบริเวณนี้ที่ทุกคนเห็นหลังคานั่นก็เป็นฟาร์มเด้อค่ะจะมีฟาร์มงัวฟาร์มหมูฟาร์มแพะอยู่รอบๆนี้เลยค่ะเฮ็ดฟาร์มต่างๆก็ต้องออกมาเฮ็ดข้างนอกแบบนี้เด้อค่ะทุกคนเฮ็ดฟาร์มอยู่ในเขตชุมชนบ่ได้จ้า เพราะว่ามันจะเป็นมลภาวะทางกลิ่นเนาะค่ะทุกคนค่ะหลายๆคนอาจสิสงสัยเนาะค่ะว่าอยู่นอกๆเมืองแบบนี้แนวกินสิเฮ็ดจั่งใดบ่ได้ยากเด้อค่ะ สะดวกสบายค่ะ ของกินเฮาก็สั่งเอาค่ะ สั่งมื้อเดียวเขาก็มาส่งฮอดหม่องเลยค่ะทุกคนเพราะความสะดวกสบายแบบนี้ล่ะค่ะแหม่มถึงอยู่ได้นานค่ะ อยู่เกาหลีนานจนรู้สึกว่าเป็นบ้านหลังที่สองไปแล้วจ้า หลายๆคนถามว่าสิอยู่อีกกี่ปีเนาะแหม่มก็หาคำตอบให้ทุกคนบ่ได้คือกันค่ะเว้าไปเว้ามาก็จบคลิปแล้วบ๊ายบายค่ะทุกคน